ช่วงดั้นด้นค้นหาสุดล่าฟ้าเขียว
ภารกิจการตามหาแม่ให้พี่ปลาตอนนี้ทีมงานอีเต้ยอยู่ที่ตำบลบึงอ้อจังหวัดนครราชสีมานะครับข้อมูลที่เราได้มาก็คือแม่เขาอยู่ที่นี่แหละและถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆก็เท่ากับว่าภารกิจเพียงแค่ก้าวแรกก็จะเจอคำตอบแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รู้เลยว่าปลายทางจะเป็นยังไงต้องเริ่มตามหาจากการสอบถามพี่ๆอบต.บึงอ้อนี่ก่อนนะครับและไปลุ้นกันว่าเราจะเจอแม่ของพี่ปลาไหมนะ
เมื่อทีมงานอีเต้ยอีจันก้าวขาเข้าอบต.บึงอ้อเพื่อเริ่มภารกิจตามหาแม่ให้พี่ปลา ทุกสายตาของพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็จดจ้องมาที่เราครับ เต้ยเลยเล่าถึงเหตุผลการมาให้พี่ๆฟังครับพร้อมกับบอกข้อมูลว่าจะมาตามหาคนที่ชื่อสายพินอู่สำราญเป้าหมายอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลบึงอ้ออำเภอขามทะเลสอได้ยินดังนั้นหนึ่งในเจ้าหน้าที่จึงต่อสายหาผู้ใหญ่บ้านพร้อมยื่นโทรศัพท์ให้เราสอบถามถึงคนที่มาตามหาครับ
ผู้ใหญ่ผมชื่อเต้ยนะครับจากเพจอีเต้ยอีจัน
บอกเขาว่าบ้านตะทงเนี่ย
บ้านตาสงอ๋อโอเคได้ครับพี่เขาน่าจะรู้จักกันอยู่เขาบอกว่าบ้านอะไรนะพี่จานสงเหรอ สมทรงคุ้มสภาเขาคือใคร เขาคือชาวบ้านอ๋อบ้านคนเนี้ยอยู่ติดกัน
น่าจะอยู่ใกล้ใกล้กันงั้นตัวเอง
เขาบอกว่าอยู่ซอย5
ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ชี้เป้าให้เราไปซอย5ของตำบลบึงอ้อครับ ให้ไปสอบถามกับคนชื่อทรงแล้วเขาจะบอกว่าบ้านของคนที่ชื่อสายพินอยู่ที่ไหน ความน่ารักของเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็คือหลังจากเราได้พิกัดปัญหาที่ตามมาก็คือทีมงานไปพิกัดนั้นไม่ถูกครับ วุ่นหาคนนำทางกันอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็ได้พี่แหววอาสาไปส่งทีมงานครับ ความโชคดีก็คือทันทีที่ทีมงานเลี้ยวเข้าซอยมาเราเจอกับผู้หญิงคนนี้ครับเธอบอกคนที่เราตามหาสายพิน คือพี่สาวของเธอเอง แต่นาทีนี้ยังยืนยันไม่ได้จนกว่าเราจะได้เจอเจ้าตัวนะครับว่าจะเป็นคนที่เราตามหาหรือไม่
สายพินใช่ไหมใช่หลัง ตามหนูมาเลยสายพินไหนพี่สาวหนู
อ๋อ
เอ้า
นี่
พี่สาวเขาเต้ยเขาบอกให้ตามพี่เขาไปเลยคนเนี้ยพี่สาวเขา
เป็นพี่สาวของเขาเขาจะพาไป
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณพี่แหววนะครับ
ทีมงานอีเต้ยอีจันจึงขอบคุณและอำลาพี่แหววระหว่างทางแล้วจึงตามพี่แจ๋วไปหาคำตอบครับ เมื่อถึงบ้านเป้าหมายเราเจอเจ้าบ้านนั่งเรียงกัน 4-5 คนประหนึ่งรอต้อนรับทีมงานทั้งที่ไม่ได้นัดกันไว้เลยนะครับอีเต้ยไม่รอช้าเล่าที่มาที่ไปให้ทุกคนฟังพร้อมสอบถามพ่อส่งถึงผู้หญิงที่ชื่อสายพินอู่สำราญคนที่เราตั้งใจมาตามหา
ได้ไปที่เทศบาลมาผู้ใหญ่หมู่หนึ่งเขาโทรหาผู้ใหญ่หมู่หนึ่งให้แล้วก็เขาก็บอกว่าบ้านแม่สายพินเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆกับบ้านพ่อสง
ก็เป็นลูกสาวนี่แหละ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
สายพินนั่นลูกสาว
แม่ค่ะ
อ่ะจริงเหรอ
นี่เป็นน้อง
สวัสดีจ้ะแม่
คนนู้นก็เป็นพี่เหมือนกันเป็นพี่น้องกัน
เอาจริงเหรอ
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ จากที่ไม่ได้คาดหวังว่าที่นี่จะเป็นคำตอบ จึงได้หยุดคุยกันยาวเลยครับ
คือจริงๆก่อนหน้านั้นน่ะ พวกผมก็ตามหาน้องอยู่แล้ว
จริงเหรอ
แต่ไม่กล้าแสดงตัวออกไปว่า นี่แม่นะนี่เป็นญาติคุณนะเพราะว่าน้องจากไปตั้งแต่ยังอุ้มอยู่เลย
ยังแบบบอก
แม่ พี่สาวผมกับผัวแกเนี่ยเลิกกัน
อ่า
แล้วเขาก็เลยเอาลูกไปเลี้ยงแล้วตอนนั้นก็คือแยกกันมาพี่สาวผมก็แยกกันมาแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
นี่เขาเล่าให้เต้ยฟังว่า ตอนนั้นนะเขาอยู่กับคุณปู่
ก็คือตั้งแต่ที่จำความได้คืออยู่กับปู่กับย่าแล้วก็มีพี่สาวนี่แหละเป็นคนเลี้ยง
แล้วก็อีก2 วันถัดมายาย ไปตามหาที่บ้านปู่ จะเอาหลานมาเลี้ยงเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
เขาไม่ให้
เขาไม่ให้
หรอ
จ้าไปขอบอกฉันจะเอามาเลี้ยงเองอีเน่าเนี่ยชื่อเล่นมันนะชื่ออีเน่า
แต่
เน่า
แม่เขาเรียกคนในบ้านจะเรียกกันอีเน่า
เขาเรียกกันอย่างนั้น
เขาบอกว่าชื่อเล่นเขาอ่ะที่แม่ตั้งให้ชื่อหน่อมแนม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลย
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ารุ่นเดียวกับหนูนี่แหละ
รุ่นเดียวกับคนนี้แหละ
ดีใจ
คนนี้หรือเปล่า เนี่ย
ตามหาอยู่ในเฟซ
ใช่เลยอุ้ยทำไมพ่อมีเฟซหลานด้วยเหรอ
คือผม
ตามหาเราตามหากันแต่ไม่รู้ว่าคนไหนเพราะไม่เคยเห็นเพราะว่าเขา
ตามหาอยู่
คือน้องเขามีสองเฟซ
โตไง
เหรอ
ใช่
ผมอะบอกกับพี่สาวเขาแล้วบอกกับแม่เขาว่าบอกว่าอย่าเพิ่งไปทักเพราะว่าน้องอะจากตั้งแต่เด็กอาจจะจำหน้าแม่ไม่ได้แต่ถ้าเขาอะอยากคิดถึงแม่อยากเจอแม่ให้เขาตามหาก่อนแล้วเราค่อยแสดงตัว
เราก็เลยใช่
แม่เขา
คือตอนเนี้ยแม่เขาก็พร้อมที่จะแบบว่า ดูแลพร้อมที่จะติดต่ออยู่แล้วแต่แม่เขาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์
จริงไหม
เบลเยียม
เบลเยียม
จริงเหรอโอ้โห
ประมาณสิงหากันยาเนี่ยแม่เขาจะลงมาประเทศไทย
โทรหาแม่เขาได้ไหม
โหตายเลย อย่างนี้เดี๋ยวก็ร้องไห้ตายเลยดิ โตด้วย
นี่ถ้าเจอหลานนี่จะพูดอะไรกับหลาน
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่ออก
เหรอ
รักเขาเดี๋ยวไปขอเขาเขาก็ไม่ให้
อ๋อ
ไปขอกับปู่เขาเนี่ยเขาไม่ให้
นี่แม่เขานี่
โอ้ โห เหมือนพี่อันนี้มาก
เหมือน
เขาเหมือนอันนี้มากเลยอ่ะ เหมือนกันมากเออนึกว่าคนเดียวกันพี่
ผมบอกแล้วว่าหน้าตาเขาคล้ายกันมองจริงก็คือแบบเห้มือนกันเลยอ่ะ
โอ เออเหมือนกันเลย
เวลายิ้มนะไปดูรูปที่น้องจันจิรายิ้มอ่ะเหมือนแม่เขาเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ คิดฮอดร้านบอก
รุ่นอยู่นะ
ก็ห่วงอยู่นะ แต่ตามไม่ได้ คือพ่อเขาพาไปตอนที่เราก็รัก นะ
อืมกำลังฮักตาแพงหลาน
คือก็ลูกสาวคนนี้เลี้ยงมาคู่กันเลย
อืม
ยายก็เลี้ยงตาก็เลี้ยง ก็ถือว่า ห่วง แต่ตามไม่ได้ เขาไม่ให้
อืม
คือสมัยตอนเด็ก
หลังจากได้คำตอบแห่งปาฏิหาริย์ทีมงานจึงกล่าวอำลาและนัดหมายวันพบเจอครับแม้ตอนนี้แม่สายพินจะอยู่ไกลถึงประเทศเบลเยียมแต่เต้ยเชื่อนะครับว่าความคิดถึงจะส่งถึง แม้จะอยู่คนละฟากของโลก จากตำบลบึงอ้อทีมงานเดินทางไปตำบลว่าทองอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอีกครั้งเพื่อไปแจ้งข่าวดีกับคนที่ใจจดใจจ่อกับภารกิจนี้ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ตั้งใจมาบอกว่า เต้ยยังไม่เจอคุณแม่ครับ
อืม ค่ะ ไม่เป็นไร
โอเคไหม
ก็มีเสียใจนิดนึงแต่ก็ เข้าใจได้ค่ะ
เข้าใจว่า
ว่าน่าจะเป็นมันน่าจะยากต่อการหามั้งค่ะเพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง บางทีเขาอาจจะลืมเราไปแล้วก็ได้
หลังจากบอกว่ายังไม่เจอแม่ ดูสีหน้าพี่ปลาจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เต้ยเลยค่อยๆเล่าค่อยๆเฉลยภารกิจแห่งความหวังให้เธอฟังเป็นฉากๆเมื่อเธอรับรู้ว่าคำตอบไม่ใช่ข่าวร้ายอย่างที่เข้าใจ แต่กลับกันทุกคนฝั่งแม่พร้อมอ้าแขนต้อนรับเธออย่างเต็มใจ จากใจแป้วก็ดูเหมือนพี่ปลาจะมีน้ำตาแห่งความดีใจนะครับ
ทุกคนที่เต้ยไปเล่าให้ฟังดีใจที่ได้รับรู้ข่าวนี้ และเล่าถึงพี่สาว ลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ชื่อสายพินให้เต้ยฟังว่าเขาก็พยายามตามหาลูกสาว พยายามสืบค้นหาลูกจากในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
เห็นเฟซพี่นะ
ค่ะ
เห็นเฟซพี่แต่ยังไม่กล้าที่จะแสดงตัว แล้ววันนี้ เนี่ยหลังจากที่พี่ส่งเรื่องมาหาเต้ยและเต้ยเดินเข้าไปหาเขา เขาก็บอกว่าโอเคแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่เต้ยไปเป็นตัวกลาง ในการยืนยันว่ามีลูกสาว พี่ปลา
ค่ะ
ชื่อที่เขารู้กันก็คือชื่อที่แม่ตั้งชื่อให้พี่ชื่อน้องหน่อมแนม
ค่ะ
พอเต้ยเอ่ยชื่อว่าหน่อมแนมตามหาแม่เขาใช่ นี่คือหลานของเขา ตามหาแม่ แล้วเขาก็ รอวันนี้มาตลอดเหมือนกัน
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
ที่เต้ยไม่เจอเขาเพราะว่า เขาไปอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
เขาไปอยู่ที่เบลเยียม
ค่ะ
ครอบครัวใหม่เขาอยู่ที่โน่น แต่สิ่งหนึ่งที่ ความคิดถึงมันข้ามน้ำข้ามทะเลตลบอบอวนอยู่ตลอดเวลาไทยเบลเยียม
ค่ะ
ที่บ้านหลังนั้นมันมีความคิดถึงลูกสาวคนนี้อยู่ เต้ยบอกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ แค่รู้ว่าเขายังคิดถึงแค่รู้ว่าเขายังอยู่ก็ดีใจมากแล้ว
อยากเห็นหน้าคุณแม่ไหม
อยากเห็นค่ะ อยากรู้ว่า หน้าแม่กับหน้าเราเหมือนกันกับที่พ่อบอกไหม
อันนี้คุณแม่
33 ปีที่ผ่านมาเราเจอกันแล้วนะแม่
เจอกันแล้ว
หน้าคล้ายกันมากเลยค่ะ
ที่สุด คิดได้เลยว่าตัวเองตอนมีอายุมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งที่เธอจะพาไปวันนี้เนี่ย พาไปหาคุณตาคุณยาย
ไปค่ะ
ไปหาแกหน่อยไหม
ไปค่ะ ตอบได้คำเดียวเลยว่าไป
ดีใจ ทำไมถึงตอบแบบ
ไม่คิดอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือ ดีใจมากที่ว่าทางครอบครัวแม่ตากับยายกับ พวกนานาป้าป้าเขารู้ว่ามีเราดีใจมากเลยค่ะ ทั้งที่เราคิดมาตลอดว่า คงจะไม่มีใครสนใจเราคงจะไม่มีใครรู้ว่ามีเราอะไรประมาณเนี้ย
ว่าคำแรกที่อยากจะพูดกับแม่คืออะไรวันนี้
ก็อยากจะบอกว่าคิดถึง แล้วก็เฝ้ารอมาตลอดที่จะเจอแม่ ค่ะแค่นี้จริงๆเลย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง
ความคิดถึงที่กำลังจะส่งถึง คำถามที่กำลังจะได้รับคำตอบและปมในใจที่กำลังจะได้รับการปลดล็อก ด้วยปาฏิหาริย์แห่งรักหลังพลัดพราก 33 ปีพาพี่ปลาเดินทางไปหากอดที่โหยหาติดตามช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแม่นี่แต่ไม่ได้เจอน้อง
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า